ค่ะเฮียสมใจและครอบครัวนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
ประจวบคีรีขันธ์ครับ
ประจวบคีรีขันธ์นะคะว่ามาส่งมอบนะคะกับ Vellfire เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ๋เป็นไข้นะคะ ต้องไม่ได้เป็นโควิดนะ เป็นไข้นะคะขออนุญาตใส่แมสก่อนเข้าใกล้ลูกค้านะคะค่ะค่ะนะคะ เอาละค่ะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็ทางพี่สมใจเนี่ย ติดตามเอ๋มานานแค่ไหนแล้วคะ
ติดตามมาหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วแล้วคิดไหมคะว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องซื้อรถให้ได้
ครับ คิดครับเพราะชอบชอบดูคุณเอไลฟ์สดอยู่ครับ
อ๋อ ดูแล้วเป็นยังไงคะ
ก็ประทับใจครับ
อ่ามีพลังด้วยไหมคะ
มีพลังด้วยครับ
อ่านะคะค่ะนะคะ ก็อันนี้พี่สมใจเนี่ยไปจองรถกับเอ๋ได้ได้กี่วันคะ
วันที่ยี่สิบค่ะ
วันที่ยี่สิบครับ
วันที่ยี่สิบวันนี้วันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
มาส่งมอบกันเลยนะคะ รวดเร็วทันใจไหมคะ
เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากนะคะค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะ ท่านใดที่กำลังสนใจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alphard เอ่ย Vellfire เอ่ยนะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอนะคะ แล้วก็ณตอนนี้อันนี้อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าในเรื่องของค่าเงินนะคะที่มันผันแปรนะคะ คือตอนนี้มันผันแปรตลอดนะคะทำให้ราคารถเนี่ยณตอนนี้ เราตอบไม่ได้จริงๆนะคะว่าอนาคตต่อไปเนี่ยรถที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยราคาจะขึ้นไหมเอาเอเปรียบเทียบง่ายๆนะคะเฮียสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ค่าเงินค่าเงินค่าเงินเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะคะขึ้นลงยี่สิบสองกว่ายี่สิบสองกว่าวันนี้ขึ้นมาเป็นยี่สิบสามอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่ว่าเวลาเราจะซื้อรถเนี่ยถ้าเกิดค่าเงินมันมันค่าเงินคือถ้าค่าเงินไทยเราอ่อนลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเสียเงินซื้อรถในราคาสูงแล้วภาษีมันก็จะขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ราคาเดิมนะคะรีบจับจองกันเข้ามาต้องบอกก่อนค่ะว่าเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับรถในราคาเดิมแต่ว่าเอกก็จะพยายามพยุงอยู่ถ้าสมมติว่ามันไม่มันไม่ไปแตะยี่สิบสี่นะคะก็จะพยายามพยุงให้ได้อยู่ประมาณนี้นะคะราคานะคะก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินด้วยนะคะเพราะว่าเวลาต้นทุนลดขึ้นภาษีมันก็ขึ้นด้วยนะคะค่ะการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจมากครับ
ประทับใจมากเลยนะคะ
ดูแลดีมากครับ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้ก็มาส่งมอบเอง
เยี่ยมมากเลยครับ
<laughs> แล้วรู้ไหมคะวันนี้ไม่สบาย
เห็นไลฟ์สดอยู่ก็ถึงว่าเอ้ยคุณเกคุณเอนี่เก่งมากครับขนาดไม่สบายยังมามามาประจวบ แล้วคุณเอบอกว่าไม่อยากไม่ได้มาประจวบประมาณยี่สิบปีแล้วผมเลยอยากให้มาประจวบครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบปีไม่ไม่ได้มานานแล้วน่าจะหลายปีค่ะ
ไม่ได้ อ๋อ ครับ
น่าจะหลายปีคือมาก็คือจะแค่เป็นทางผ่านอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ถ้ามาเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มาเที่ยวนานแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าจริงๆประจวบเนี่ยเป็นอะไรจะเป็นถือว่าเป็นทางภาคใต้ที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเยอะภูเขาทะเลสวยๆนะคะอาหารก็อร่อยใช่ไหมคะมีที่แนะนำไหม
ครับใช่ครับ ก็ครัวฟ้าทลายโจรครับอยู่
ครัวฟ้าทลายโจร
อยู่คลองวานครับ
ที่ไหนนะคะ
คลองวานครับ
เออเป็นอาหารใต้หรืออาหารทะเลคะ
อาหารทะเลครับ
โอ้ครัวฟ้าทลายโจรนะว้าวเดี๋ยวเราก็ต้องกินฟ้าทลายโจรด้วยช่วงนี้ <laughs> ค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะจริงๆนะคะเพราะว่าประจวบเนี่ยมันเป็นเมืองขึ้นชื่อในเรื่องของเมืองแห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วผู้คนก็น่ารักนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับหน่อยนะคะตอนแรกเอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เอกจะไหวไหมเพราะว่าเมื่อวานมีไข้นะคะแต่ว่าอัดยาตลอดมีไข้มาสองวันแล้วค่ะอัดยาตลอดจนกระทั่งแต่ว่าตรวจ เอ ที เค ทุกวันค่ะตรวจวันละสองรอบวันนี้ก่อนมาก็ตรวจนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นนะคะแต่ว่าเป็นไข้น่าจะติดมาจากหลานอ่าฮะ <laughs> ค่ะนะคะแต่ว่าก็วันนี้ดีขึ้นตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะมาไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเช้ามาก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วแต่ว่าเสียงเอยหรือว่าปวดหัวก็ยังมีบ้างเล็กน้อยแต่ใส่แมสป้องกันแล้วค่ะนะคะค่ะป้องกันลูกค้าแต่ไม่ได้ป้องกันลูกน้อง <laughs> เอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะค่ะเอาละค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณสมใจและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานว่ารวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เห็นของชำร่วยที่เรามาให้เราหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วถูกใจไหม
ถูกใจครับ
อ่านี่นะคะ หมอนใบเดียวในโลก <laughs> นะคะก็อันนี้นะคะก็บอกก่อนนะคะใครที่มาเป็นครอบครัว AEY ไม่ว่าจะเป็นรถนำเข้าหรือดีพอนะคะคุณก็จะได้หมอนใบเดียวในโลกนะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าคุณค่าทางจิตใจนะคะเอาไว้ในรถด้วยนะคะก็จะมีเป็นรูปรถของลูกค้านะคะรูปรถรูปรูปรถของลูกค้าเลยแล้วก็รูปครอบครัวลูกค้ามาดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะนะคะแล้วก็จะมีคุณเอกกลางปีค่ะคอยอบอุ้มนะ <laughs> น่ารักไหม
ทุกเส้นทางครับ <laughs>
<laughs> รบกวนเฮียอ่านสโลแกนหน่อยค่ะ อ่ะ อ่ะสโลแกนอยู่ตรงนี้
เต็มที่ให้บริการประสาน
ประสานความประทับใจ
ประสานความประทับใจ
ห่วงใยคุณภาพ
ห่วงใยคุณภาพ
เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป
เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
ค่ะ
AEY Auto ค่ะขอบคุณนะคะค่ะและเฮียทราบแล้วใช่ไหมว่าเอเปิดอ่าเป็น dealer ดีพอสาขามินบุรี
ทราบแล้วครับ
ทราบใช่ไหมคะค่ะนะคะก็ใครสนใจนะคะรถดีพอนะคะอ่าราคาถือว่าจับต้องได้นะคะก็ทักกันเข้ามาค่ะเรามีด้วยแล้วก็มีการบริการดีๆแบบนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ของชำร่วยแบบดีๆอย่างนี้นะคะมีร่มให้ด้วยหน้าฝนนะคะตอนแรกนึกว่าวันนี้ฝนจะแบบตลอดทางก็ มีเรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับตามที่เอ่อเท่าที่เอดูพยากรณ์ตอนแรกคิดก็เห็นเขาเขียนบอกว่าฝนจะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มาเป็นหย่อมๆมาค่ะ
ไม่เยอะ
ค่ะ ไม่เยอะไม่เยอะวันนี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ก็เอ่อยังไงแล้วก็เดี๋ยวเอกขออนุญาตให้คุณจิ๊บพาชมรถนิดนึงเฮียมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมคะฝากบอกเพื่อนๆไหมใครอยากจะซื้อรถนำเข้าแนะนำ
ครับใครอยากจะซื้อรถนำเข้านะครับให้ติดต่อที่คุณเอนะครับบริการประทับใจครับดีมากครับ
ตอบเร็วไหมคะ
ตอบเร็วมากครับ
ค่ะ ทักไปที่เพจเลยใช่ไหมคะ ของเฮียทักที่เพจหรือว่าที่แอดมินคะ
ครับ ผมโทรโทรศัพท์ไปครับแล้วก็แอดมินโทรกลับมาครับ
อ๋อโทรศัพท์นะคะ ค่ะ แป๊บเดียวเอง
ครับแป๊บเดียวครับ
นะคะ ค่ะของเรานะคะ เน้นเรื่องการบริการไวนะคะ ไม่ให้ขัดใจลูกค้าแน่นอนไม่ต้องรอนานนะคะ ยกเว้นเวลานอนของพนักงาน <laughs> ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณจิ๊บพาท่านผู้ชมชมรถหน่อยนะคะสำหรับ Vellfire นะคะ มี สอง เครื่องยนต์คือเครื่องไฮบริดและเทอร์โบค่ะ คุณจิ๊บพาชมหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะคะ วันนี้นะคะรุ่นที่เรามาส่งนะคะก็จะเป็น Vellfire Hybrid นะคะมาด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้จะได้ในเรื่องของตัวระบบกล้องรอบคันนะคะแล้วก็กระจังหน้าค่ะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะเป็นรมดำสีดำแบบนี้เลยนะคะขอบ สิบเก้า นิ้วค่ะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้จะได้ออปชั่นเต็มมาด้วยนะคะจะด้วยได้ในเรื่องของตัวระบบช่วยจอดค่ะ Head Up Display นะคะแล้วก็ระบบป้องกันคนขับหมดสติค่ะ ด้านหลังนะคะเบาะแถวหลังก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็มีเบาะปรับอุ่นเย็นนะคะด้านบนก็จะเป็นตัวเอ่อ twin moonroof นะคะเราติดตั้งตัวหน้าจอกลางนะคะเอ่อเป็นจอ Entertainment ด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ ส่วนในด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Vellfire นะคะเป็นแสดงสัญลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็ประตูท้ายนะคะจะเปิดปิดไฟฟ้านะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะแถวที่สามค่ะสามารถพับเก็บสัมภาระได้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยเหมาะกับครอบครัวนะคะถ้าลูกค้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับหน้าฝนตอนนี้นะคะราคาเท่าไหร่คะคุณเอ๋
คะ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
เอ่อเอาผาดราคาเริ่มต้นที่สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ราคาพิเศษเอาผาดรุ่นตัวออปชั่นท็อปด้วย มีคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับราคานี้นะคะ แล้วก็ใครสนใจรีบทักกันเข้ามานะคะ แล้วก็ดาวเริ่มต้น สามแสนเก้าหมื่น ผ่อนนาน แปดสิบสี่ เดือนแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี หนึ่ง ปีนะคะ ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อย
และสมัคร
แล้วก็พรุ่งนี้จริงๆ เราต้องมีไปส่งรถที่ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
แต่ว่ายังไงเอต้องขอโทษจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชลบุรีพรุ่งนี้อาจจะต้องให้ไฟคลายไปเพราะเอน่าจะไม่ไหว <laughs> พรุ่งนี้จะขอพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยววันอังคารก็จะเริ่มลุยงานเพราะเอ๋ทำหลายอย่างอะตอนนี้มันก็เลยโหลดหมดเลยนะคะแต่ตอนนี้เอ๋ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอ๋ก็บอกเลยว่าเอ๋ส่งมอบรถเนี่ยถือว่าเอ๋ถือว่าเป็น เซลล์คนแรกเลยนะคะเพราะว่าเอ๋เป็นเซลล์ที่ส่งมอบตั้งแต่เอ๋เป็นเซลล์อะเอ๋ส่งมอบรถด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะคะเอ๋เป็นเซลล์มาน่าจะร่วมๆเกือบสามสิบปีแล้วนะคะเป็นเซลล์รถนำเข้าเลยไม่ได้เป็นเซลล์อย่างอื่นนะคะแล้วก็เริ่มส่งมอบรถด้วยตัวเองเรารู้สึกเราอยากมีส่วนร่วมอยากจะแบบสาระแนกับลูกค้าด้วย <laughs> แบบว่าอยากจะเห็นคือลูกค้ามีความสุขเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีความสุขด้วยนะคะก็เลยส่งมอบรถแล้วมันรู้สึกว่า เราลูกค้ายิ้มแล้วเราก็ยิ้มด้วยใจมันฟูนะคะก็เลยเดินทางส่งมอบตั้งแต่เป็นเซลล์เป็นรองผู้จัดการเป็นผู้จัดการขึ้นมาเป็น จี เอ็ม แล้ววันนี้เป็นเจ้าของก็ยังทำเหมือนเดิมแต่ก็ตอบไม่ได้ค่ะว่าจะสามารถส่งมอบรถได้แบบนี้ตลอดไปไหม <laughs> เพราะว่าอายุมันก็เริ่มเยอะเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะส่งมอบรถแบบนี้ได้ถึงเมื่อไหร่นะคะใครสนใจทักมานะคะก็ช่วงนี้ยังมีแรงค่ะไปส่งมอบด้วยตัวเองถ้าไม่ติดงานนะคะทั้งนำเข้าและดีพอนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวยังไงสอนการใช้งานเนาะ
ได้
อ่าเราอยู่ที่ประจวบนะคะประจวบทักมาจ้ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอาค่ะลาท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบา
ค่ะขอฝากเบอร์โทรนะคะ
ย อ่าลืม
เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ โชว์รูมเราตั้งอยู่รามอินทรากมสิบสี่ ใกล้ๆแยกมีนค่ะ
อ๋อ
ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ฝากติดตามเพจใหม่ด้วย
อ๋อค่ะ
เนาะนะคะตอนนี้นะคะเอ๋เปิดเพจเอ่อรถไฟฟ้าดีพอหล่อเท่ล้ำสมัยนะคะต้องพูดเลยค่ะว่าแล้วราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม่ถึงเท่าไหร่ไม่ถึงสี่สี่แสนกว่านะคะจับต้องได้แล้วนะคะแล้วก็พวก เอส ยู วี ก็เริ่มต้นที่เจ็ดแสนเก้าแสนเก้า เจ็ดแสนเก้าแสนเก้านะคะแล้วก็ลองเข้าไปติดตามนะคะเพราะว่าเพจใหม่เพิ่งเปิดนะคะคนติดตามยังน้อยอยู่นะคะแค่ประมาณไม่ถึงร้อยหรือไงเนี่ยนะคะเพราะว่าเพิ่งเปิดนะคะช่วยติดตามให้ด้วยนะคะรักเอชอบเอมาดูผลงานเอต่อในดีพอรถไฟฟ้าสาขามีนบุรีนะคะดีเอ่อเพจชื่อดีพอ เอ อี วาย อี วี มีนบุรีนะคะทุกท่านนะคะฝากเข้ามากดติดตามกันด้วยนะคะเอาละค่ะติดตามยังเฮีย
ตามแล้วครับ
ติดตามแล้วนะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเอาละค่ะขอบคุณล่วงหน้านะคะช่วยมาติดตามเอเพิ่มด้วยนะคะ เอาละค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณ